สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีก้าวเข้ามาสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะที่ผ่านมาใครผ่านอะไรมาบ้างพบเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนสุดท้ายของปีนี้จะมีเรื่องราวความโชคดีหรือมีเรื่องราวใดที่คุณจะต้องเผชิญค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาของคุณในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นจังหวะที่คุณมีความโดดเด่นเกี่ยวกับด้านการงาน เกี่ยวกับด้านบริวาร เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าอย่างชัดเจน เนื่องจากดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ได้โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดนะคะ และการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเทวีโชคด้วยนั่นเองค่ะโอ้โห ชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เฮงมากสำหรับตัวคุณ ในหนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่ดาวพระศุกร์โคจรมาทับลัคนาราศีเกิด และพอดาวพระศุกร์โคจรมาทับก็ได้ตำแหน่งโดดเด่นเป็นเทวีโชคอีก และไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ที่มาทับเนี่ยก็ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มหามิตรอีกศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาจังหวะเด่นของชาวลัคนาราศีมังกรเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงาน ชาวลัคนาราศีมังกรคะคุณมีเสน่ห์มาก คุณมีออร่ามาก ราศีจับเลยก็ว่าได้ ช่วงนี้ใครๆก็อยากทำงานร่วมกันกับคุณ ช่วงนี้การงานของคุณมันจะมีความก้าวหน้ามีความรุดหน้า คุณคิดคุณปรารถนาคุณหวังสิ่งใด คุณจะได้รับสิ่งนั้นหรือถ้ายังไม่ได้รับมันก็มีแนวโน้มมีสัญญาณดีๆแล้วว่าเรื่องราวดีๆเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับคุณในแง่มุมของการทำงานนะคะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการซื้อมาขายไปธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าหน้าผม ความสวยความงามธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิง การบริการการท่องเที่ยวจะมีมุมที่ดีเป็นอย่างมาก ใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท นะคะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนไว้ใจคุณให้เครดิตคุณนะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการโอบอุ้มคุณจะได้รับความรักจากคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดไม่ว่าคุณจะทำงานนั้นๆไม่สำเร็จแต่คุณก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือมันทำให้สำเร็จได้จนในที่สุดคุณบรรลุงานงานนั้นได้ นี่แหละค่ะลูกน้องบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณและเขายินดีที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มใจมันไม่ได้เหมือนโดนบังคับที่จะมาช่วยเหลือเลยอ่ะคือเขาเต็มใจจะมาช่วยเขายินดีที่จะช่วยเขาช่วยและเขารู้สึกดีประมาณนี้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก่อนหน้านี้หลายคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบริวารค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนเสียนะแต่ในจังหวะนี้ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีเรื่องของลูกน้องบริวารก็จะดีขึ้นในจังหวะก่อนหน้านี้นะคะลูกน้องไม่มาทำงานบ้างทำงานไม่ได้ดั่งใจบ้างขัดแค่เอ่อแข็งข้อกับคุณบ้างนะคะขัดคำสั่งคุณบ้าง แต่ในระยะนี้เขาจะเริ่มดีขึ้น จากที่เขาไม่ค่อยเกรงใจไม่ทำตามคำสั่งของคุณก็ดูเหมือนว่าเริ่มดีขึ้นมีความเคารพคุณมากขึ้นทำหน้าที่ของเขาได้ดีขึ้นแล้วก็คอยจุนเจือคุณด้วย เป็นช่วงจังหวะที่บริวารเด่นมากขึ้นน่ะ หรือบางทีชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้เจอลูกน้องเก่งๆมาช่วยงานก็ได้นะ ชาวลัคชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนหลายท่าน อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนลูกน้องใหม่ก็ได้นะ คนเก่าคนที่ไม่ดีออกไปได้คนใหม่คนที่มือดีมือเก่งเข้ามาลักษณะนี้ก็ได้นะคะรวมไปถึงเรื่องของการงานสมัยบอกว่าโดดเด่นจริงๆใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาแนะนำชักชวนให้คุณไปร่วมงานตรงนั้นตรงนี้มีญาติพี่น้องคอยหางานให้มีเพื่อนฝูงคอยแนะนำสถานที่ทำงานให้เวลาที่ชาวมังกรเดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวจะมีคนรอบข้างคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support อยู่เสมอเพราะฉะนั้นสมัยมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เฮงมากการเงินก็คล่องตัวด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรการเงินคุณเด่นขึ้นดวงชะตาโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินและจากเดิมดาวพระเสาร์เคยโคจรวิปริตผิดเพี้ยนแต่ในระยะนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาดาวพระเสาร์โคจรเดินหน้าเป็นปกติอยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่ในเรือนการเงินส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรน่ะหาเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันเคยฝืดเคือง อะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดคุณก็จะแก้ปัญหาได้หาทางออกทางแก้ได้ นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าดาวพระเสาร์เคยโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาเรื่องรายจ่ายมันก็หนักหน่วงในระยะนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรายจ่ายนะแต่คุณจะมีเงินเก็บมีเงินออมคุณจะเห็นทิศทางในการหาเงินที่ดีคุณจะสามารถแก้ปัญหาความติดขัดของตัวคุณเองได้ และชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนหลายท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้หาหลักทรัพย์หรือได้ซื้อหลักทรัพย์มาครอบครอง บางคนได้ซื้อบ้าน บางคนได้ซื้อรถซื้อคอนโด ซื้อที่ซื้อทางต่างๆนะคะ และชาวลัคนาราศีมังกร หลายๆคนอาจจะไม่ได้ซื้อใหม่ แต่เป็นเรื่องของการขาย อยากจะขายที่มานานและไม่ได้สักที ระยะนี้ก็จะมีคนเริ่มสนใจติดต่อเข้ามา ประกาศขายรถคันนี้ตั้งนานและไม่ได้สักที ก็จะมีเกณฑ์ได้รับความสนใจในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ใครที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถ ได้โชคได้ลาภจากอายุของคนในบ้านคนในครอบครัวเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคเล็งไปยังดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเป็นดาวพันธุ เป็นดาวลาภะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ผลมาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโต หรือคนในบ้านคนในครอบครัวจุนเจือคุณเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรจะโดดเด่นมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ในระยะนี้ดาวพระเกตโคจรเข้าเรือนกัมมะขอเสริมในเรื่องของการงานสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังความเครียดที่เกิดจากการทำงาน คุณอาจจะมีความวิตกมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากกว่าช่วงที่ผ่านมาหน่อย แต่ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสบายใจว่าเมื่อดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานแล้ว ขอให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เถอะ สมัยเชื่อเหลือเกินว่าความขยันไม่เคยทรยศใคร ความพยายามไม่เคยทรยศใคร เพราะฉะนั้นเต็มที่กับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมาย มีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วง งานใดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรม เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ชาวมังกรจะทำได้ดีนะคะ การคิดการคำนวณ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเรื่องราวที่มันล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ย ชาวมังกรจะทำได้ดีอย่างมากนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวัง นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนวินาศ ให้ระมัดระวังเรื่องสายตาระบบเลือด ให้ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแพ้นะคะ โรคผิวหนังต่างๆ แล้วก็ระมัดระวังการทำคุณกับคนไม่ขึ้น บางทีช่วยเหลือใครไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา นี่ค่ะคือจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ตกเรือนวินาศ หรือบางครั้งนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนเพศชาย โดยมากแล้วมักจะเป็นคนเพศชายที่อายุมากกว่า อย่างเช่นคุณพ่อหัวหน้างานอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับคนเพศชาย หรือไม่เช่นนั้น คนเพศชายในบ้านของคุณมีอาการล้มป่วย ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลต้องแอดมิดลักษณะนี้เป็นต้น แต่ในแง่มุมที่ดีก็มีเช่นกัน เมื่อดาวมรณะตกเรือนวินาศดาวมรณะเป็นดาวร้าย โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศเป็นเรือนร้าย ร้ายเจอร้ายกลายเป็นดี ดังนั้นชาวมังกรคะ อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่มันไม่แน่นอน คุณจะได้ตัดจบจากสิ่งสิ่งนั้น คุณจะได้สิ้นสุดจากสิ่งสิ่งนั้น และได้เริ่มสิ่งใหม่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะได้เจอหนทางใหม่ๆ และคุณจะได้บอกลาหนทางเก่า นะคะบางคนออกจากที่ทำงานเก่าไปสู่ที่ทำงานใหม่ นะคะได้จบจากปัญหาเดิมๆแล้วได้ออกจากวังวนเหมือนเดิมแล้ว ได้โล่งมากขึ้นโปร่งใจมากยิ่งขึ้นสัญญาณดีๆจะเข้ามาขอให้คุณให้พลังงานบวกกับตัวเอง นะนี่เป็นข้อดีในช่วงที่ดาวมรณะตกเรือนวินาศคุณจะได้จบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มสิ่งใหม่นั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ